อันนี้หว่านข้าวขั้นเทพนะ
ได้กินกันทุกคนใช่ไหมกุ้งหลวง
เนี่ยอันนี้ ใครกินก็ฝีมือผมละครับวันนี้
ทั้งทั้งหว่านเองใส่บานปุ๋ยเอง แล้วก็จะ ไถเอง
เดี๋ยวไถ ไม่น่าเชื่อนี่หว่านขั้นเทพ
ฝีมือ ฝีมือนะเนี่ยเม็ดข้าวระยะพอดีไหม
มันต้องใช้แรงนิดนึงอะเวลาหว่านอะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
ถ้าได้ระยะเหมือนบานปุ๋ยอะโอเค <laughs> แต่ก็
ต้องเดินคู่กัน ถึงจะรู้ว่ามันถึงตรงไหน
เนี่ยผมถึงต้นไม้เนี่ย
ผู้ผู้บริหารมาทำเองเลยนะเนี่ยข้าวกุ้งหลวง
ข้าวกุ้งหลวง
ต้องห่วงทุกอย่าง
แม่ทีมภาคอีสานแล้วก็ผู้บริหาร
มันหนาไปหรือเปล่าพี่เอ๋ ฮะ
เดี๋ยวรถปั่นออก
เหรอ เอาถ้ารถปั่นออกเราก็ต้องหวานไม่ต้องคำนึงสิ
คำขอให้มันข้าวพอด้วย
เนี่ยดู ถ้าพี่ต้องสายมาแล้วบอกให้ไปเอาปุ๋ยเลยเนี่ย
ทำไมเม็ดข้าวมันเบาเบา
เอากี่กระสอบคุณเอ๋ห้าไหม
เอามาอีกสักสี่สองพอแล้ว
ห้าสอบมันได้ครึ่งหนึ่ง
จะกินข้าวต้องปลูกเองอ่ะ
พี่ต้องสายไปเอาปุ๋ยก่อน ไปเอาปุ๋ยสี่สอบ เอามาแล้วมันบ่พอ